คนวันจันทร์ก่อนอื่นรับคำทำนายให้พิมพ์คำว่าคิดการใหญ่นะมีหลายเรื่องที่อยากลงมือทำอยากลงทุนนะคะมีความฝันนะสำหรับคนวันจันทร์นะคะคลิปดวงรายสัปดาห์นะคะของคนเกิดทั้ง7วันนะอาจารย์จะลงทุกวันจันทร์นะคะท่านใดอยากสนับสนุนช่องนะคะสามารถส่งของขวัญส่งดาวได้นะคะที่ด้านล่างตรงนี้ตรงคอมเมนต์ค่ะนะคะกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคิดการใหญ่แล้วนะคะมันก็ต้องมีกำลังทรัพย์เนาะใครที่ ตั้งใจอยู่แล้วนะคะวางแผนจะลงทุนทำอะไรบางอย่างเนี่ยก็ต้องเติมบุญให้กับตัวเองนะการทำบุญทำตามกำลังศรัทธาตามกำลังทรัพย์อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนอย่าเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นนะคะแต่อาจารย์แนะนำสำหรับคนที่พอที่จะมีกำลังนะถ้าที่ไหนนะคะมีการ สร้างเจดีย์จะบรรจุนะคะของมีค่าบนยอดเจดีย์นะคะเนี่ยบางวัดเขาจะมีเขาเรียกว่า ลักษณะแบบเนี้ยนะคะ อาจจะเป็นแหวนเป็นสร้อยเป็นอะไรแบบเนี้ยนะคะหรือว่าเป็นทองคำเป็นเศษทองที่จะไปหล่อนะคะเป็นยอดเจดีย์หรือเป็นหล่อองค์พระนะคะแนะนำนะให้เราสละ อาจจะเป็นเครื่องประดับนะคะตุ้มหูของสาวๆเนี่ยนะคะหายไปข้างนึงเหลืออีกข้างนึงแบบนี้นะคะที่เป็นทองเป็นเงินเป็นนาคนะคะก็ไปร่วมบุญได้นะเปรียบเสมือนเป็นการสละนะคะเป็นการทำทานอย่างหนึ่งนะคะแต่เป็นการเสียสละนะของที่ มีค่านะแต่เราเนี่ยเสียสละให้กับ พุทธศาสนานะคะในการสร้างเป็นวิหารทานนะตรงนี้ก็มีอานิสงส์มากแต่ใครที่ไม่ได้มีกำลังทรัพย์หรือไม่มีเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องทำแบบนี้เสมอไปนะคะแต่ช่วงนี้อาจจะต้องเลือกทำบุญนะคะที่เป็นบุญใหญ่นะอย่างเช่นการสร้างพระที่อาจารย์บอกนะคะ ทำอะไรมันก็จะราบรื่นนะเรื่องการเงินการลงทุนแบบนี้นะคะก็จะมีไอเดียนะมีทางออกสำหรับคนที่มีปัญหานะคะ เห็นหน้าไพ่ก็ตีความได้เลยทุกคนคิดว่าอะไรนะคะเรื่องของคนหน้าไหว้หลังหลอกนะหน้าไหว้หลังหลอกอสรพิษนะคะคนไม่ว่าคนใกล้ตัวไกลตัวช่วงนี้มันจะมีคนที่เข้ามาหลอกเรามา โกหกนะหรือว่าแสวงหาผลประโยชน์จากเรานะคะบางคนเนี่ยก็มาในรูปแบบของคน รัก นะบางคนก็เข้ามาแบบเพื่อนเนี่ยแหละนะระวังให้ดีในช่วงนี้บางคนบอกว่าโดนแล้วโดนแล้วก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะคะนะส่วนในเรื่องของความรักให้ เล่าเรื่องชัดเจนอยู่แล้ว หลายคนเนี่ยน่าจะเลิกลากับคนรักเก่านะคะห่างหายกันมาสักพักแล้วแต่ว่ามันคาราคาซังค่ะมันอาจจะมีความหึงหวงมีการดึงรั้งกันนะคะซึ่งก็ทำให้ไม่จบสักทีนะคะต่อเนื่องยาวนานมานะถ้าถามว่ามันจะเคลียร์ได้ไหมก็ยังนะยังเป็นไปอีกสักพักนะคะคืออาจจะบอกเลิกนะหย่าร้างเลิกลากันไปแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ขาดนะคะ ทีนี้ถ้าจะมองว่ามันมีโอกาสกลับมาไหมนะคะก็ให้ดูไพ่ข้างๆนะคะไพ่ข้างๆก็คือทั้งใบก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็ ใบต่อท้ายนะคะก็จะเห็นแล้วว่า ถ้าวนเวียนกลับไปไม่เลือกไม่ตัดใจสักทีนะคะอย่างที่ควรจะเป็นเนี่ยบางคนเนี่ยมันเป็นรักซ้อนด้วยอาจารย์จะบอกให้ว่าบางคนเนี่ยมันผิดศีลข้อ3ด้วยนะคะดังนั้นถ้าคิดว่าเราจะถอนตัวออกมาแล้วเนี่ยก็ถือว่าเราหมดกรรมไม่ต่อเวรละนะคะไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็จะพันผูกไปนะ เรื่องมันก็จะปวดหัวนะคะวุ่นวายนะบางคนเนี่ยคาราคาซังข้ามปีก็มีเยอะแยะนะคะอันนี้ก็ฝากให้คิดนะทีนี้ เห็นไพ่แบบนี้วิญญาณ เกาะหลังหรือเปล่าคะ <laughs> ก็อาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมได้นะคะนะ ในความเป็นจริงก็คืออาจจะมีอาการปวดไหล่ปวดคอนะแต่ถ้าให้สบายใจก็ไปทำบุญสักหน่อยตักบาตรถวายสังฆทานนะคะห่างหายจากการทำบุญมาสักพักและช่วงนี้วุ่นวายทางโลกเยอะกินเที่ยวเยอะนะคะปีหนึ่งทำบุญแค่ 2-3 ครั้งปีใหม่วันเกิดนะคะแล้วก็ อาจจะเป็นวันพิเศษอีกสักวันหนึ่งนะคะที่มีคนชวนไปนะมีโอกาสให้ทำบุญนะช่วงนี้นะคะก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็บอกเขาไปนะก็อโหสิกรรมนะคะถ้าเคยล่วงเกินทั้งกายวาจาใจทำบุญแบบนี้แล้วสบายใจแน่นอนค่ะ